ครับพี่น้องอดบ่ได้เบิ่งดูจะเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านี่ล่ะครับนี่ เบิ่งละมุดดูครับพี่น้อง ถ่ายยามใดก็ดกคือเก่าเบิ่งดู ดกจนอัน เจลวีกมากินเบิ่งดูพี่น้อง นี่คือเจลวีกนะ ค้างคาวนะครับพี่น้องไอ้พวก แมลงมากินนะครับเบิ่งดู อันนี้คือค้างคาวมากินเนาะ ค้างคาวจะกินลูกมัน เนี่ยครับ นี่เดี๋ยวก็จะพอเก็บแล้วครับเดี๋ยวจะเก็บแล้วเนี่ยลูกนี้ก็เก็บได้แล้วครับเนี่ยครับ เริ่มที่จะเก็บได้แล้ว เริ่มเก็บได้แล้วนะครับนี่พี่น้องไป สะอ่อนคัก สะอ่อนแน่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นธรรมดาเบิ่งดู ดกให้ดกดีครับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้เก็บตอนนี้เพราะว่าฝนมันตกอยู่นะครับพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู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 สุดยอดบ่ เนี่ยครับฝนมันตกอยู่ก็เลยบ่ทันได้เก็บครับเดี๋ยวให้ มันจืดๆฝนไปจักมือสองมือก่อนนะครับพี่น้องเบิ่งดู โอ้ยบ่แม่นเล่นๆเด้อเสเบิ่งมุมไกลเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ พุ่น พุ่นครับเบิ่ง ดกให้ดกขาดครับพี่น้อง ดกอีหลีอีหลอเด้ครับพี่น้องเบิ่งดู เพีย เบิ่งพี่น้อง บ่ได้เบิ่งรอบมุมมือซื้อได้ครับเนี่ย อดบ่ได้ครับพี่น้องก็เลยเอามาฝากคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องเบิ่งดู โอ้ย พอตกตอนเย็นนะครับไอ้พวก จะเป็นกระแตหรือกระรอกบ้างอย่างนี้นะครับที่มากิน เดี๋ยวจะต้องรีบเก็บแล้วล่ะ เบิ่งนะครับพี่น้อง ลูกโตๆใหญ่ๆนะดูสิ เนี่ยอย่างเงี้ยพอเก็บแล้วครับลูกก็จะเป็นสีทองอย่างนี้เนาะ เนี่ยครับถ้าลูกเขาเป็นสีทองอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเก็บได้แล้ว เนี่ยนะครับเนี่ย สีทองแบบนี้นะครับเก็บได้แล้ว เดี๋ยวจะเริ่มเก็บละ นี่คงได้หลายกิโลอยู่นะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บได้แล้ว ลูกโตแล้วอย่างเงี้ยครับเนี่ยรอยค้างคาวนะครับเนี่ยรอยค้างคาวเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ยครับจะเป็นรอยค้างคาวมากิน เขาพยายามที่จะแคะแต่ว่ามันยังแคะไม่ได้นะครับ ก็เต็มเลย นะครับ แล้ว พอแตกยอดนะครับพอแตกยอดนี่พี่น้องดู เนี่ยครับพี่น้องพอแตกยอดออกมาเขาก็สิมีช่อดอกจังซี่ครับบ่อยเขาดกจังใดครับพี่น้อง เนี่ย เขาสิมาปิดถิ่มอยู่ก็เสียดายนะครับเนี่ยจังเสียครับพี่น้อง เบิ่งดู สิปิดถิ่มจังใดครับพี่น้องเนี่ยได้ ซอยดูครับพี่น้องมึงดูเนี่ย ช่อหนึ่งดูดิ5-6ลูก แต่มันดกอะครับแต่ว่าลูกมันจะไม่โตเนาะ ลูกไม่โตลูกไม่โตเท่าที่ควรจริงๆอ่ะละมุดมาเลยลูกเขาจะโตมาก ลูกหนึ่งประมาณ2ขีด3ขีดได้ครับลูกเขาจะโตมาก เนี่ยอย่างท่านเป็น2ลูกนี้นะครับลูกเขาก็จะโตหน่อยเนี่ยครับ จะโต นะ นี่พี่น้อง มาเบิ่งทางใน เบิ่งดู กว่าจะดูหมดทั้งต้นนะ เยอะนะครับเนี่ยดูสิครับ ไปตรงไหนมีแต่ลูกนะครับดูดิ เนี่ยยิ่งกิ่งโน้นนะครับเดี๋ยว จะซูมให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ยครับ ดูสิครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ยครับดูดิครับ เยอะไหม เนี่ยครับ เนี่ย มันดูพี่น้องยุ่งหยอดๆได้นี่ ยุ่งหยอดๆครับอ่ะ เนี่ยครับพี่น้องโอ้ ยอดมันจนอ่อนมึงได้เอ็นเมิดครับพี่น้องมึงดูกันนะ ยอดมันเอ็นเมิด คน ช่วงนี้ฝนมันตกชุกนะครับพี่น้องมันก็ เลยบ่กล้าเก็บมันไปได้ยานมันบ่บานคือยานรสชาติมันเปลี่ยนนะครับพี่น้องเพราะว่าปกติเนี่ย ละมุดมาเลเนี่ยเขาสิหวานมากเลยครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งสิดูพี่น้องนี่จังหน่วยเดียวนะครับนี่ ถ้าเขาอยู่ลูกเดียวเขาก็จะโต นะครับเนี่ยจังสิเขา สิแบบเหี่ยวไปเองสินะครับพี่น้องดู เนี่ยเขาสิเหี่ยวไปเองสิครับบ่ได้เฮ็ดอิหยังเขาเด้ เหมือนคล้ายๆว่าเขาสลัดของเขาเองเนาะ เนี่ยครับ โอ้ยพี่น้องอันนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเนี่ยพี่น้องมึงดู อันนี้บ่ได้ขี่คุยบ่ได้หยังได้ครับเขาเป็นเองตามธรรมชาติเนี่ยครับบ่ได้ อีหยังมากมายเลยครับเนี่ย ครับ พี่น้องปลูกเด้อปลูกอยู่ปลูกกินเด้อครับพี่น้องเชิญชวนเนาะ สวนเกษตรบ่าวนนท์เชิญชวนให้พี่น้องปลูกอยู่ปลูกกินเด้อจังสิบ่ได้ซื้อเขา เพราะตอนนี้บางเพจเขาคัดไซส์นะครับ เขาคัดไซส์อยู่ เขาก็สิขายแบบว่า โลหนึ่ง 70 ก็มีนะครับ 70 ก็มี 60 ก็มี เพราะเขาคัดไซส์นะครับ แต่ว่าของบ่าวนนท์บ่คัดดอกครับ ของบ่าวนนท์น่ะปล่อยไปเลย แบบว่าคละไซส์ เพราะว่าเอาแต่ลูกที่ว่าใหญ่ๆ ไปให้อยู่แล้ว เนี่ยครับ เบิ่งดู พุ้นครับพี่น้อง ดูให้ชัดๆ นะ เอ้ย อีกประมาณ 3 มื้อแล้วครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันก็สิซ้อนกันมาจั่งซี้นะครับพี่น้อง เนี่ย จั่งซุมนี้ ซุมนี้สิใหญ่เนาะ เฮาก็สิได้เก็บซุมนี้แล้ว นี่มันสิเป็นรุ่นๆ จั่งซี้นะครับพี่น้อง นี่ จั่งเฮาเก็บรุ่นนี้ เนี่ย มันสิไล่ๆ กัน เห็นบ่พี่น้อง ได้ให้เบิ่งชัดๆ เนี่ยครับ มันสิไล่กันออกมาจั่งซี้ครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีให้เราเก็บอยู่ตลอดนะ เนี่ยครับ เนี่ยเบิ่งดูพี่น้อง ที่เป็นจุดๆ จั่งซี้ ไอ้เนี่ย หน่วยนี่ก็สุกแล้วครับพี่น้อง เนี่ยสุกแล้ว สุกแล้วนะครับนี่ นี่เห็นบ่ เขาสิสีทองแบบนี้แหละครับพี่น้อง สีทองแบบนี้แหละ เขาสุกแล้ว เนี่ย สามารถที่กินได้เลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังใกล้ๆ หมดคลิป เดี๋ยวบ่าวนนท์สิกินให้เบิ่งนะครับพี่น้อง กินแบบสดๆ เลย เพราะเราไม่ได้ไอ้นี่มากมาย เราไม่ได้ฉีดยา เราไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง จั่งซี้เขาสิเหี่ยว เขาสิเหี่ยวของเขาเองนะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้เขาก็จะเหี่ยวของเขาเองเนาะ เนี่ยพี่น้องมึงดู สี่หน่วยพุ้นนะ สี่หน่วยก็ได้ 3 ขีด 4 ขีดแล้วพี่น้อง บ่แม่นหน่วยน้อยๆ เด้ ของมาเลเนาะครับ ละมุดมาเล ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง เนี่ยเต็มไปหมด ก็สิมีเครือตำลึงมาแน่ เดี๋ยวสิเก็บไปไกลนะครับ เครือตำลึง พุ้นพี่น้อง จะเบิ่งทางพุ้นดู ทางสระน้ำพุ้นครับ อันนี้มันถ่ายย้อนแสงซื่อๆ เด้อพี่น้อง ถ้าถ่ายตามอันนี้แสงนี่ชัดเป้งเลยครับ เดี๋ยวไปให้เบิ่งชัดๆ เนาะ เดี๋ยวมาดูชัดๆ นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งดู ไม่ได้โม้ เนี่ยครับพี่น้อง เอา พุ้น เบิ่งดูพี่น้อง บัดนี้ชัดแล้วครับ พุ้นนะ พุ้นพี่น้องเบิ่งดู เป็นปุ่มอยู่ เนี่ยครับ นี่พอเก็บหมดแล้วครับพี่น้อง อีกจัก 3-4 มื้อก่อน ให้มันสิสุกก่อนซะบุดุ ถ้าฝนบ่ตกบ่ได้ก็สิเก็บครับ ให้มันรับฝนจัก 2-3 มื้อก่อน ที่บ่อยากเก็บนี่ เพราะว่ามันอยู่ช่วงหน้าฝนนะครับ ทั้งพายุ ในหลอกในรู หีเหี่ยวหีแห้งมาเนาะครับพี่น้อง หลายโพด พุ่นเบิ่งไอ้นั่นกินพี่น้อง เจลวีกินเนาะ ครับพี่น้อง จั่งใดกะฝากกดติดตามในสวนเกษตรบ่าวนนท์เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรแหน่ กะฝากพี่ฝากน้อง FC ทุกทุกท่านนะครับพี่น้อง ซอยเชียร์ ซอยเป็นกำลังใจนะครับ กะหวังพึ่งพี่พึ่งน้องนะครับพี่น้อง มีหยังเฮาก็มาแชร์ประสบการณ์กัน เพื่อสิให้พี่ จริงๆ เราอยากให้พี่ให้น้องไปปลูกนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตอนอยู่ครับ ตอนกิ่งมันอยู่เนาะครับพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนครับพี่น้อง มันเลยบ่ออกแหม เนี่ย ตอนอยู่ครับพี่น้อง บ่ตอน FC หลายๆ ท่าน หลายๆ ท่านก็โทรมาอยู่ บอกว่าได้ตอนกิ่งบ่ มีกิ่งให้บ่ ตอนอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ออก หมายถึงว่าฮากมันบ่ออกนะ เพราะว่าเมื่อตอนใส่ช่วงหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวสิทดลองใหม่อยู่นะครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปละมุดนี่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ได้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้สวนเกษตรบ่าวนนท์ด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม